สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ขนาด สิบสี่ ตันกับ สองร้อย กิโลกรัม เปิดบ่อเก่าหรือว่าขยายบ่อเก่า โอ้ดินเหนียวดานครับ แห้งดี kobelco SK หนึ่งร้อยสี่สิบ LC รุ่น สิบเอ็ด นี่รุ่น สิบเอ็ด นะครับ รุ่น สิบสอง ยังไม่ออก ตักใส่ดำพี่น้อง หกล้อดำ เอาไปถมที่ เออ บุงกีห้าฟันครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร เป็นรถที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากครับนะ ในโซนภาคอีสานหรือว่าทั่วประเทศ เร็วแรงประหยัดอะไรหาง่ายครับนะ ก็จับเอาอีซูซุมาใส่ นะครับ ซี เจ เจ อีซูซุครับรีดมาก็แปดสิบเก้าตัวนะ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี ครับนะ โอ้ ตักคันเดียวเนี่ยจะไม่ทันนะเนี่ย สิบล้อมาเยอะครับเนี่ย อันนี้น้ำทะลักมานะ ยังไหวครับยังไหว แต่ตักเต็มกล่องดีครับ อ๋อ มีลั่นครับ มีลั่น อีสุเดก้าครับ โอ้ เครื่องนี้โซนภาคอีสานเครื่องใหญ่นั่นไหมน้อง ขั้นต่ำนี่ร้อยเจ็ดห้าจนถึง สองสี่ครับนะ อันนี้ร้อยเก้าห้า เอาผ่านครับ แอ ล ซี รุ่น สิบเอ็ด รู้กันครับ ร้อยสี่สิบ มาเลย น้ำหนักก็ แอ ล ซี จะน้ำหนักจะ สิบสี่ ตันกับ สองร้อย ครับนะ สองพัน นี่ โอ้ สองพัน นี่ทั้งวันมั้งพี่น้อง ถือว่าประหยัดครับ ลมแรงช่วงนี้ฝนก็ตกพายุเข้า งานก็จะหายากนะครับโซนอีสานฤดูการทำนา นะ นี่เดือนโอ้สิ้นเดือนแล้วเนี่ย จะเข้าสิงหาครับนะ สดทรงเอวไฟท้ายมีครับ บั้นท้ายจะใหญ่กว่ารุ่นแปดนะครับสำหรับรุ่นสิบเอ็ด เก๋งนิรภัย ข้างในเบาะนุ่มครับ กลางขวาง เครื่องยนต์ชุดแพรชุดปั๊มนี่ โอ้ตัวเดิน เนปโก้จาก ญี่ปุ่นน้องนะ Japan ทั้งนั้นเลย เครื่องยนต์ปั๊มแพโปะสวิงเอล Japan ครับนะ ตัวเดิน นะครับประกอบอยู่เมืองไทยครับนะ ตำบลตะสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองอุตสาหกรรม เขมราชนะครับ สำหรับ kobelco ตั้งแต่ Mark One จนเป็น Mark สิบเอ็ดแล้วน้อง โอ้มีกระแตงรอนะ หกพันชั่วโมงยังเปรี้ยครับนะ อ่ะจริงๆอยากจะอยู่ใกล้ๆแต่ไปไม่ได้ ติดน้ำครับนะ ลงไปข้างล่างก็ลงไม่ได้ลึก เดี๋ยวไว้วันหลังน้องขยายก่อนอ๋อ โอ้คือใส่หลายแต่หูนะ ใส่หลายคักครับ ไบเทคเจ็ดสิบนะครับ โรลเลอร์เจ็ด carrier สอง สุดอิลีครับนะ ยังไม่พออีก ใส่ประมาณห้าคิวนะ ดินเหนียวดินดานนะ แต่ถ้าลึกไปนี่ จะเข้าไหมเนี่ย โอ้ใส่จนล้นครับนะ ร้อยเก้าห้าครับเหลือเฟือ นิ่มๆครับ ผ่านครับผ่าน โอ้โห ลวดลายเก่งนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ทีมงานจากเฉลิมพระเกียรติครับอ่ะ โอ้โห เจ้าฮีโน่นี่ หน้ายักษ์หน้ากากดำ มาแล้ว ฮีโน่ก็ร้อยเก้าห้าครับส่วนใหญ่ หก H เอ่อ H O เจ็ด D เจ็ด C ดีร้อยแปดสิบร้อยแปดห้านะ สมอสมอ สมอเงินสมอทอง ก็ดูรถขุดพี่น้องนะคันเดียวนี่น่าจะเล่น ตักไม่หยุดนี่สองร้อยเที่ยวนะวันหนึ่งนี่ นะ ปั๊มก็ เจแปนครับ เค เจ็ด วี จัดให้ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นะครับ สนใจ kobelco ก็ จริงพูดถึง ค่ายรถขุดเนาะ ในบรรดาค่ายรถขุดในเมืองไทยน่าจะ kobelco ครับนะหรือว่าอาริยะนี่แหละอาริยะอิควิเมนต์นี่ สาขาน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยนะ มีถึงสามสิบสองครับนะ น่าจะขยายไปอีกอนาคต นะครับ เล็กๆก็มีน้องสามตันครึ่ง หรือว่าจะเป็น เจ็ดสิบนะก็มีเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ สามตันครึ่งก็ร้อยสี่ ร้อยสี่แล้วก็เป็น Mark Ten ระดับสองร้อยครับนะ สองหนึ่งศูนย์ก็มีแล้วก็ เอส เอ็ม นะก็มี อ่า โอ้เสียงรถไถกระหึ่มเลยทางโน้น ถือว่าเล่นสุดบูมเหมือนกันครับ สามเมตรสบายสบายครับ ใช้เวลาตักใช้เวลาตักประมาณ สองนาทีนะ โอ้อย่างนี้ได้บุงกี้ใหญ่มานี่อร่อยเลย แต่ยังว่าครับว่า เราใช้ร้อยสี่สิบก็ประหยัดนะครับประหยัด เอา เออใส่หลายทั้งหมดนะ เออสมอทองว่ะ <laughs> โอ้ ใส่หลายเติบพี่น้อง แต่ก็คุ้มครับ ต้องใส่เยอะช่วยกันแบก ตรงนี้แบกได้ครับ อยู่ในโซน นอกหมู่บ้านไม่ได้เข้าในเมือง นะ แบกสักห้าคิวก็ไม่เป็นไรครับนะ โอ้ไฟท้ายบึบวับบึบวับ แม่ ดูครับ โอ้วิ่งวนเลยวิ่งวนก็ น่าจะประหยัดนะหกล้อนี่ประหยัด ประมาณ ห้าร้อยหกร้อยน่าจะอยู่ทั้งวัน อ๋อ ส่วนร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดก็เล่นทั้งวันนี่ น่าจะประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ครับนะ มันได้ตรงนี้แหละความประหยัด สีก็สีมิ้นครับนะสีมิ้น เอา ผมต้องขอตัวก่อนพี่น้อง เห็นว่าฝนจะตก สนใจเข้าดูได้ครับที่เพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck หรือว่า YouTube ชาติเจริญทรัพย์ครับ สนใจ kobelco ก็อริยะ นะครับ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ผมก็รีวิวรถขุดหรือว่าเครื่องจักรหนักให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ผิดพลาดอะไรขออภัยครับ ส่วนทรงองค์เอว ก็สีมิ้นท์มี มีค่ายเดียวที่ทำนะ เป็น kobelco แล้วก็จะมี จากแดนแผ่นดินใหญ่เป็นสันวาดนะ ที่คล้ายๆกันครับนะ นอกนั้นก็สีเหลือง สีเหลืองสีขาว สีส้มโอ้ เดี๋ยวนี้รถขุดมีมีถึงเจ็ดสีด้วยนะ น่าจะมีครับมีมี แล้วแต่บางบางท่านก็ทำสีเนาะ ทำสีดำทำสีแดงก็มี นะครับ โอ้เครื่องนี้ ถือว่าเงียบดีครับสำหรับรุ่นสิบเอ็ดเอา หัวหน้าจัดไป ทดสอบเกียร์หน่อย เบรกจิฟฟี่ครับทั้งหมด หกน็อตหน้าหลัง ไป ไปแล้วครับ อ๋อร็อกครับพี่ร็อกสีเขียว กับสีม่วง ถามว่ารถขุดกับรถดำอันไหน <laughs> ยังทำงานทั้งวันนี่รถรถขุดจะได้เยอะกว่าครับนะ รายได้นะ นี่ถ้าตักถ้าตักเที่ยวละร้อยหรือว่าเก้าสิบบาทหรือแปดสิบบาทก็ ร้อยเที่ยวก็แปดพันเนาะ หรือว่าเจ็ดสิบร้อยเที่ยวก็เจ็ดพันสองร้อยเที่ยวก็หมื่นสี่ นะครับก็ว่ากันไป หักค่าใช้จ่าย ก็ งานเยอะก็อยู่ได้น้องอ่ะ พี่ล็อกไปไหนล่ะ ก็เอาพาพี่น้องมาดูรถคุณภาพอีกค่ายหนึ่งครับนะ ที่ได้รับความนิยมทั่ว ทั้งเมืองไทยครับนะกับ kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด แบกสิบล้อสบายสบายครับนะ แต่ช่างก็ไม่เกินครับนะเอา ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ